ปาร์เกอร์ เธอบ้าไปแล้วเหรอเนี่ย นี่มัน ฮะเจ้าคงตกใจจนตาเบลอไปแล้วนั่นแน่ข้าถากเถาของดอกไม้เป็นตาข่ายไว้แล้ว ไม่คิดเลยว่ามันจะทำให้เจ้าตกใจจริง งั้นเหรอ ใครบอกเจ้าทำให้ข้ากลัว และใครบอกให้เจ้าแกล้งข้า ที่นี่นะ สวยจริง ๆ เลยนะ ๆ ซิงซิง ปาร์เกอร์ ลูก ข้าไม่เชื่อที่เคอร์ทิสพูดหรอกนะ3 เดือนแล้ว เจ้าต้องไม่ท้องแน่ๆซิงซิง ถ้าอย่างนั้นก็เบาๆนะ ซิงซิง ข้าเป็นยังไงบ้าง ข้าทำรุนแรงมากเกินไปหรือเปล่า ปาร์เกอร์อ่อนโยน อ่อนโยนมาก ซิงซิง เจ้าหอมจริง พวกเรากลับกันเถอะนะ ๆ ตอนนี้ข้าไม่อยากปล่อยเจ้าไปเลย ดูจากสภาพอากาศแล้ว เหมือนว่าฝนกำลังจะตกนะ